คลิปนี้ผมจะมาสอนการประกอบ ตัว GDEmu เข้ากับเครื่อง Dreamcast นะครับ เครื่อง Dreamcast ของท่าน ที่มีปัญหาเรื่องการอ่านแผ่นไม่ได้ ตัวเนี้ย GDEmu ตัวนี้จะช่วยท่านได้ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่า หัวอ่านท่านจะอ่านแผ่นได้หรือไม่ได้ หรือยังอ่านได้อยู่ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องทำการเชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นแค่ นำไปเสียบก็ใช้งานได้เลย ราคาแรกๆที่ออกมาตอนนั้นของแท้นะ ก็เกือบ 5,000 แต่เดี๋ยวนี้มันมีของก๊อปซึ่งมันเป็นของจีน ราคาก็1,000 กว่าบาทถึง 3,000 นะครับหาซื้อได้ตาม Lazada หรือ Shopee มีเยอะแยะเลยครับนะครับ นั้นเราก็ดูกันนะครับว่าตัวเนี้ย ตามข้อมูลที่เว็บเขาขายใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเขาก็จะรองรับตรงที่ เป็นรุ่น ที่ลงด้วย VA1 ส่วน VA0 เนี่ยมันจะเป็นของญี่ปุ่นเขาแจ้งว่ามันใช้ไม่ได้ ส่วน VA 2.1 เนี่ยมันเป็นรุ่นหลังๆซึ่งรุ่นเนี้ยมัน เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าไดร์มันเชื่อมต่อกับเครื่องเลย นะครับวิธีการดูเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น VA1 นะครับดูง่ายๆครับ ดูหลังเครื่องเขานี่ครับ สังเกตครับตรงเนี้ย เห็นไหม เนี่ยครับ มันจะมีเลขหนึ่งแล้ววงกลมไว้อยู่ นะครับอันนี้คือ VA1 ส่วนเครื่อง ญี่ปุ่น ส่วนใหญ่เลย อันนี้ จะไม่มีงั้น VA0 จะไม่มีเขียนเลขหนึ่งวงกลมไว้เลยนะครับลองดูเครื่องของท่านได้นะครับ คราวนี้ ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเป็นเวอร์ชัน 5.15 อันนี้ครับ กล้องจับไม่ได้ 5.15 เห็นไหมครับ ซึ่งผมลองแล้วกับเครื่อง ที่เป็น VA1 ใช้ได้ ส่วนเครื่อง VA0 ที่เป็นญี่ปุ่นก็ใช้ได้ แต่ไอรุ่น 5.15 เนี่ยจะหายาก ที่เห็นกันเยอะคือ 5.5 ซึ่งตัวนั้นผมไม่ได้ลอง งั้นผมไม่รับประกันว่า เครื่องญี่ปุ่นที่เป็น VA0 ตัวเนี้ยจะเล่น 5.5 ได้ไหม แต่ถ้าเป็น VA1 ตัวเนี้ย ที่เป็น1วงกลมเนี่ยเล่นได้แน่นอน 5.5 นะครับ อันนี้ผมจะมาลองประกอบและใช้งานให้ดูนะครับสิ่งที่ท่านมีก็คือหาซื้อตัวนี้มาก่อน นะครับ GDEmu ตัวนี้ แล้วก็ SD card สำหรับลงเกม นะครับ มันจะต้องมีโปรแกรมนิดหน่อยของเขาที่ต้องลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสเครื่องให้ดูก่อนว่า ไอ้เครื่องตัวนี้ของผมเนี่ย ของญี่ปุ่นเนี่ยมันอ่านแผ่นได้ เผื่อว่าท่านใดมีเครื่องที่อ่านแผ่นได้อยู่แล้วอยากจะมาเปลี่ยนไปใช้ตัวนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลอง เครื่องมันอ่านแผ่นได้นะครับ แต่เราจะมาลองใช้ เล่นผ่านตัว GDEmu กัน นะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ย มันไม่อ่านแผ่น มันเล่นแผ่นไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เปิดฝาเครื่องนะครับ ขันน็อตออกให้หมด4ตัว1 2เนี่ยจะมีตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ในนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในนี้จะตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมถอดออกหมดแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา นะครับมันมีได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน นะครับถอดมันก็เลย นะครับผมถอดน็อตไปแล้ว นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้นะครับ2ตัว ให้ขันน็อต4แฉกตรงนี้1จุด2จุด แล้วก็3จุดนะครับเพื่อยกไดตรงนี้ออกเลยทั้งชุด นะครับเมื่อขันน็อตออกมาเสร็จแล้วยกได้เลยครับ นะครับมันไม่มีเชื่อมสายได้เลย เพราะมันเสียบกับตรงนี้ นะครับง่ายๆออกได้เลย นะครับ แล้วนำ GDEmu ตัวเนี้ย เสียบคืนได้เลยครับเสียบใส่ได้เลยนะครับดูจาก ร่องขาตรงนี้ให้เข้ากับตรงนี้ มันจะเข้ากันเป๊ะนะเห็นไหมครับ มันก็จะพอดีกันเป๊ะนะครับ SD card อันนี้ผมลงเกมไว้แล้ว นะครับ เสร็จได้เลย เท่านี้เสร็จละ ไม่ยากเลย นะครับมาลองดู แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ นี่ครับมันจะเข้า นะครับ มันจะเข้าเกมที่ผมลงไว้ แล้วก็กด A เล่นได้เลยครับ การอ่านตัวเกมข้อมูลการขึ้นเกมมูวี่ไหลลื่น อ่านเร็ว พอๆกับแผ่นหรืออาจจะเร็วกว่าแผ่นก็ได้อันนี้ต้องไปเทียบกันเอาเอง นะครับ มันถาม save ผมไม่ได้ใส่ save นะครับ โอเค ตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆปุ่มหนึ่งมันคือปุ่มรีเซ็ตนะ เมื่อต้องการเปลี่ยนเกมก็กด มันจะเป็นการรีเซ็ตครับ หรือจะรีเซ็ตด้วยจอยก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะหลายครั้งหน่อย4ปุ่มค้างไว้แล้วกดปุ่มสตาร์ท อันนี้รีเซ็ตด้วยจอยแต่ต้องหลายครั้ง แต่ถ้าใช้ปุ่มเนี้ยมันจะเป็นรีเซ็ตเนี่ยปุ่มใต้ใกล้ๆจะกลับมาหน้านี้ได้เลยนะครับ วิธีประกอบมันมีเท่านี้เองนะครับงั้นเดี๋ยวผม อันนี้คือเป็นรุ่น VA1 ซึ่งมันรองรับอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองกับอีกเครื่องหนึ่งที่มันเป็นรุ่นญี่ปุ่น VA0 ที่ตามข้อมูล <coughs> ผู้ขายเขาว่ามันไม่รับมันใช้ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดู อันนี้คือเครื่องญี่ปุ่นนะครับ VA0 เหมือนเดิมครับถอดน็อต4จุด ไอ้3จุดไม่ใช่4จุด3จุด แล้วยกไดขึ้นมาได้เลยครับทั้งชุด นี่ครับยกมาได้เลย เกิดยังอ่านได้อยู่ไปขายต่อได้นะเนี่ย <laughs> ประกอบคืนครับ ใส่เหมือนเดิม นะครับมันจะพอดีกันเลย นะครับ แล้วผมเปิดให้ดู ที่มันให้ตั้งวันที่ก็เพราะว่าถ่านตัวเนี้ยของผมมันหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกันทุกเครื่องครับ ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับซึ่งมันเป็น VA0 ตามข้อมูลถามลองถามผู้ขายก็ได้เขาก็จะบอกว่า รองรับกับ VA1 ถ้ามาเสียบกับเครื่องรุ่น VA ตัวอื่น VA0 อย่างเงี้ย อาจจะทำให้อุปกรณ์ช็อตได้แต่ผมลองแล้วก็ลองเล่นแล้วก็ไม่มีปัญหานะใช้งานได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกของผมเป็นรุ่น 5.15 นะครับ GDEmu 5.15 ส่วน GDEmu รุ่น 5.5 ผมไม่ได้ลองกับเครื่องรุ่นนี้นะ อันนั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากลองก็ ลองหา 5.15 มาลองดูแต่ถ้าช็อตหรือยังไงผมไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผม test ให้ดูว่ามันใช้ได้ นะครับมันก็เหมือนการเล่นอ่ะแล้วเดี๋ยวผมลอง test เล่นให้ดูครับ Resident 3แล้วกันนะ
It all began as an
ใช้งานเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ เผื่อท่านไทยอยากลองดูครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลย นะครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ